โรคพิษสุนัขบ้าไม่ได้พบแค่สุนัขเท่านั้น คนก็เป็นได้รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต โรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าโรคกลัวน้ำค่ะ คือการติดเชื้อในระบบประสาทจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Rabies ไวรัสค่ะ ซึ่งสามารถพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแมวลิงวัวม้ากระต่ายกระรอกค้างคาวหรือว่าคนค่ะ อาการของสัตว์ที่ได้รับเชื้อนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบค่ะ 1 ก็คือซึมกับ 2 ค่ะ ก็คือมีอาการดุร้าย ซึ่งอาการนี้จะสังเกตได้ง่ายกว่าค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณควรพาสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณที่มีอายุตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป หรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ และที่สำคัญที่สุดควรฉีดกระตุ้นเป็นประจำทุกปีด้วยค่ะ อาการของคนที่ได้รับเชื้อโรคพิษสุนัขบ้านะคะ จะมีอาการเริ่มแรกก็คือไข้ต่ำค่ะ เจ็บคอเบื่ออาหารอ่อนเพลีย ปวดร้อนบริเวณแผลที่ถูกกัดนะคะ ถึงแม้ว่าแผลนั้นจะหายแล้วก็ตาม ต่อมาค่ะจะเริ่มมีอาการตื่นเต้นกระสับกระส่าย ไม่ชอบแสง ไม่ชอบลม ไม่ชอบเสียงดัง กลืนลำบากอาการชักอัมพาตหมดสติ และก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะยังไม่มีทางรักษาโรคพิษสุนัขบ้าเลยนะคะ เป็นแล้วเสียชีวิตทุกรายค่ะ การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าณปัจจุบันนี้ค่ะทำได้อยู่ 2 แบบค่ะ 1 ก็คือป้องกันหลังสัมผัสโรคค่ะ เมื่อโดนกัดปุ๊บนะคะ ก็ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการฉีดวัคซีนและเซรุ่มป้องกันโรครวมด้วยตามความเห็นของแพทย์ค่ะ และวิธีที่ 2 ค่ะ ก็คือการป้องกันล่วงหน้า ฉีดวัคซีน 2-3 เข็มภายในระยะเวลา 7-30 วันค่ะ ซึ่งฉีดได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทางสถานสวภาสภากาชาดไทยกำลังจะจัดงาน World Rabies Day 2024 ค่ะ หรือว่าวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี 2567 ในวันที่ 28 กันยายนนี้ ณ อุทยาน 100 ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ พบกับกิจกรรมที่สร้างความเข้าใจและส่งเสริมการป้องกันเรื่องควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook สถานสวภาสภากาชาดไทย หรือว่า www.sawapha.org จ้า อย่าลืมมากันนะ